สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสื่อกลางแชร์ข่าวจริงนะคะสำหรับวันนี้มีข่าวสารดีๆมาอัปเดตให้ฟังอีกเช่นเคยค่ะทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะได้ออกหลักเกณฑ์ปล่อยกู้ส่วนบุคคลดิจิทัลนะคะช่วยคนไม่มีรายได้ประจำที่ไม่สามารถพิสูจน์รายได้ได้นะคะสามารถเข้าถึงสินเชื่อได้รายละเอียดมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปฟังกันได้เลยค่ะธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะได้ออกหนังสือเวียนเรื่องหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขในการประกอบธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคลดิจิทัลเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนเข้าถึงบริการทางการเงินในระบบได้ง่ายขึ้นค่ะโดยเฉพาะกลุ่มที่ไม่มีรายได้ประจำนะคะกลุ่มที่ไม่สามารถพิสูจน์รายได้ได้และกลุ่มที่ไม่มีทรัพย์สินที่สามารถใช้เป็นหลักประกันให้สามารถใช้ข้อมูลทางเลือกเป็นข้อมูลประกอบในการขอสินเชื่อค่ะนายวีรไทยสันติประภพนะคะผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยได้เปิดเผยว่าสินเชื่อส่วนบุคคลดิจิทัลนะคะเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลภายใต้การกำกับที่มีผู้ประกอบธุรกิจต้องใช้ข้อมูลทางเลือกค่ะเช่นนะคะการชำระค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่ะรายได้หรือพฤติกรรมการซื้อขายออนไลน์ค่ะในการประเมินความสามารถหรือเต็มใจในการชำระหนี้รวมทั้งใช้เทคโนโลยีดิจิทัลนะคะในขั้นตอนการให้บริการสินเชื่อได้แก่การเบิกจ่ายและรับชำระคืนสินเชื่อค่ะและการเปิดเผยข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการให้บริการเช่นอัตราดอกเบี้ยเบี้ยปรับค่าธรรมเนียมและแสดงภาระหนี้ค่ะ ทั้งนี้นะคะผู้ประกอบธุรกิจสามารถให้สินเชื่อส่วนบุคคลดิจิทัลแก่ผู้บริโภคแต่ละรายนะคะรวมไม่เกิน 20,000 บาทค่ะและมีกำหนดระยะเวลาการชำระคืนสินเชื่อส่วนบุคคลดิจิทัลแต่ละสัญญาไม่เกิน 6 เดือนค่ะโดยไม่จำกัดวัตถุประสงค์ในการกู้ยืมและกำหนดอัตราดอกเบี้ยเบี้ยปรับค่าปรับค่าบริการและค่าธรรมเนียมใดๆนะคะรวมกันไม่เกินร้อยละ 25 ต่อปีค่ะ สินเชื่อส่วนบุคคลดิจิทัลนะคะจะช่วยให้ประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มที่ไม่มีรายได้ประจำนะคะกลุ่มที่ไม่สามารถพิสูจน์รายได้ได้และกลุ่มที่ไม่มีทรัพย์สินที่สามารถใช้เป็นหลักประกันสามารถเข้าถึงสินเชื่อในระบบได้มากยิ่งขึ้นนะคะในขณะเดียวกันผู้ประกอบธุรกิจสามารถใช้เทคโนโลยีดิจิทัลและข้อมูลทางเลือกต่างๆในการให้บริการซึ่งจะช่วยลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินรวมถึงสร้างข้อมูลรอยเท้าดิจิทัลในระบบเงินให้แก่ประชาชนซึ่งจะเป็นประโยชน์ในการให้บริการทางอื่นๆในอนาคตด้วยค่ะ ผู้ประกอบธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคลภายใต้การกำกับที่ประสงค์จะประกอบธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคลดิจิทัลนะคะสามารถแจ้งความประสงค์มายังธนาคารแห่งประเทศไทยโดยผู้ประกอบธุรกิจต้องสามารถสาธิตผลิตภัณฑ์และบริการต้นแบบที่สะท้อนรูปแบบการให้บริการตามที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยได้กำหนดไว้ค่ะ ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับข่าวสารและก็รายละเอียดนะคะ เกี่ยวกับทางธนาคารแห่งประเทศไทยที่ได้ออกหลักเกณฑ์ปล่อยกู้ส่วนบุคคลดิจิทัลนะคะ ช่วยคนที่ไม่มีรายได้ประจำนะคะ ที่ไม่สามารถพิสูจน์รายได้ได้นะคะ เพื่อจะเข้าถึงแหล่งเงินทุนที่อยู่ในระบบมากยิ่งขึ้นค่ะ เพื่อช่วยแก้ไขปัญหานะคะหนี้นอกระบบที่กำลังเป็นปัญหาอย่างรุนแรงในสังคมนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจเลยที่คอยติดตาม แล้วก็อัปเดตข่าวสารกับทางช่องมาโดยตลอดนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดหรือคำพูดใดไม่สุภาพทางช่องต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจนะคะ โดยการกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่องไว้ค่ะ จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆนะคะ ที่ทางช่องมาอัปเดตให้ฟังในทุกๆวันเลยนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะ ผ่านพ้นวิกฤตแบบนี้ไปด้วยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขในทุกๆวัน สวัสดีค่ะ